ในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีกันย์ ด้วยอิทธิพลของไพ่สี่คน ส่งผลให้การงานของคุณติดติดขัดขัด ช่วงนี้งานค่อนข้างรัดตัว ทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่น หรือถ้าเรารอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มเงินเดือน บอกเลยค่ะว่าคุณอาจจะไม่สมหวังนะคะ ธุรกิจส่วนตัวไม่ราบรื่น ติดขัด ประสานงานใดๆ อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงค่ะ ระวังโดนเทกลางคันนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องปรับเปลี่ยนแผนการทำงานค่ะ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น การเงินเป็นลักษณะเงินหมุนค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตนะคะ แต่เงินก้อนโตตรงนั้นเนี่ยก็จะหมดเงินไปกับเรื่องของภายในครอบครัว ช่วงนี้เก็บเงินเก็บทองไม่ค่อยอยู่ค่ะ อาจจะต้องวางแผนการเงินให้ดีนิดนึงนะ ความรักคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ แต่เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ และเขาเองก็จะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะมาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดค่ะ คนมีคู่มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ หรือคนรักคู่ครองของเรานำสิ่งของที่มีมูลค่ามามอบให้กับตัวเราค่ะ เป็นช่วงที่ความรักสุกงอมนะคะ และคนรักของเราก็อยากสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับตัวเราค่ะ เป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องของความรักมากๆเลย สุขภาพ ช่วงนี้เราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไขมัน เบาหวาน คอเลสเตอรอล หรือน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นค่ะ เสริมดวง ทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่รับประทาน หรือบางท่านถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้ว เราอาจจะต้องปรุงอาหารด้วยฝีมือตนเอง แล้วนำไปใส่บาตรเพื่ออุทิศบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอพรเจ้าแม่กวนอิม เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ เรื่องที่ต้องระวัง ให้ระวังปัญหาเรื่องคนนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ดังนั้นอย่าไว้ใจใครมากเกินไปค่ะ
สายมูต้องมี วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai ออกแบบโดยศิลปินนักวาดชั้นนำ และเข้าพิธีเสริมมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับคุณ โหลดเลยวันนี้ที่แอปพลิเคชัน Mthai